โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาตีบวกเกม FIFA ONLINE 3 ขึ้นบวกห้าทั้งคู่เลย ผมจะมาตีบวกตัว ดานี่เอเร่ de rossi กับอ๋อ คาริม Benzama ครับ โอเค ซึ่งสองตัวนี้อาจ พลังนี่โหดเลยทีเดียว ราคาก็ สูง มาทำใจได้ละ โอเค เริ่มตัวแรกกันเลย เฮ้ย เอาไงดี ชนกัน ชนกันสี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลย สี่ครึ่งแหละ มา ติด ติด โอ้ เซ็งเลยนี่ โอ้โห เจ๊งไปตัวแล้ว อีกตัวต้องติดนะ ถึงจะไม่เจ๊ง โอ้โห โอ้โห แหกก็ กู้คืนก็ไม่ได้ โอเค เซ็งไปละวันนี้ โอ้ มา ตัวที่สองกันเลย เอาไงดีเนี่ย โอ้โห แตกไปแล้วอะ มา ตัวที่สองกันเลย โอเค ชนกันสี่ครึ่ง สี่ครั้งครึ่ง โห พูดพลาดอีกแล้ว สอง สาม สี่ ครึ่ง มันก็ห้านั่นแหละ ไม่ใช่ครึ่งอะ อืม อืม โอ้ เซ็งละ เชียเอ้ย กูคืนได้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สามเปล่า โอ้โห กูคืนได้สอง โอ้โห เจ๊งครับ ช่วงนี้เจ๊งมาก โอเค ก็ ขอบคุณเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า อีกนาน <laughs> รอเล่น ไม่นานอะไรครับ โอเค บาย บายนะครับ โอ้โห เซ็งเลยวันนี้ เจ๊ง อย่าลืมกด subscribe ผมด้วย บายบาย